ทำไง ดุมล้อของท่านนะครับ จะไม่เป็นสนิมนะครับ เวลาล้างรถหรือน้ำเข้ามันก็จะขังไม่ยอมออกนะครับ เวลาน้ำขังนะครับ ล้างรถหรือน้ำเข้ามันก็จะไม่ออกครับ ในรถยุโรปนะครับ ในรถยุโรป เขาจะบากนะครับ บากเนี่ยครับ บากตรงนี้ออกนะครับ ให้น้ำมันไหล ไหลระบายทิ้งนะครับ เวลาไหลระบายทิ้งออกมา รถยุโรปเขาจะบากนะครับ แต่แต่ไอเนี้ยข้างนอก บากโอเคแล้วนะครับ แต่ข้างในยังไม่ได้บากครับ น้ำมันซึมนะครับ น้ำมันซึม เวลามันซึมเข้าได้ครับ แต่เวลามันออกออกไม่ได้เพราะมันเป็นขี้ตะกัน น้ำก็จะขัง แล้วก็จะเป็นสนิม แต่นี่เจาะถูกแล้วนะครับ บากถูกแล้วครับ แต่บากแต่ข้างนอกนะต้องบากข้างในด้วยนะ ถ้าในรถยุโรปไปดูเลยครับ เขาจะบากนะครับ บากให้ไม่ให้น้ำมันขังนะ แต่นี่บากข้างนอกนี่ถูกแล้ว แต่ข้างในไม่ได้บากก็เราก็อาจจะใช้หินเจียก็ได้นะ เจียมือนะครับ เจียลมก็ หรือเอาตะไบก็ได้นะครับ ตะไบ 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 น้ำก็จะไม่ขังครับ ดุมแล้วก็จะไม่เป็นสนิม แก้ปัญหาดุมไม่เป็นสนิม รถยุโรปเขาจะบาก ให้น้ำระบายได้